ไม่ชอบวันที่ฝนตกแบบนี้เลยค่ะ ทำไมเหรอคะ มันรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ เพราะบางทีฉันก็เห็นอะไรแปลกๆในวันที่ฝนตกค่ะ โอ้ อะไรเหรอคะ ผีเหรอโถ่เอ้ยโลกนี้มีผีที่ไหนกันคะ จริงๆ ค่ะ มันมีจริงๆนะคะ ที่โรงพยาบาลเราฉันก็เห็นมาตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ โถไม่ต้องไปสนใจผอละค่ะ ไหนลองเล่ามาแบบละเอียดละเอียดหน่อย คือตอนนั้นน่ะ เออ ฉันอุตส่าห์บอกมังกรที่ชื่อชองอานั่นไปว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้เรียกใช้ได้เลย แต่ไงไม่เห็นมีสัญญาณอะไรเป็นเดือนเลยล่ะเนี่ย คุณหมอขอบคุณนะคะ โอ้ยทำไมไม่มีคนใหญ่คนโตแบบนั้นโผล่มาอีกบ้างนะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตายจริงเสื้อคุณลูกค้า คุณหมอคิมอายองอยู่ไหมครับ ชองอาแนะนำผมมาครับ ฮะ คะ ใครแนะนำมานะคะ เมื่อกี้บอกว่าชองอาแนะนำมาเหรอคะ เชิญทางนี้เลยค่ะผผอคะ คุณมาที่นี่เพราะคุณหนูมะมังกรแนะนำมาใช่ไหมคะ งั้นคุณเองก็เป็นญาติกับพวกมังกรอะไรทำนองนั้นใช่ไหม จะแปลงร่างหรือเปล่าคะ ช่วยดูอาการของภรรยาผมก่อนได้ไหมครับ เธอป่วยหนักมากเลยครับ ภรรยา นี่มันไก่นี่คะ ไก่ทั่วๆไป เธอคือภรรยาของผมครับ จะบ้าตาย ฉันไม่ได้ยินอะไรผิดไปใช่ไหมเนี่ย หรือว่าจะเป็นพวกรักสัตว์ แต่มันคือไก่นี่คะ <laughs> หยาบคายจังเลยนะครับ ภรรยาของผมไม่ใช่ไก่นะครับ ผมคือบง ส่วนภรรยาผมคือฮวัง มนุษย์อย่างพวกคุณน่าจะรู้จักในชื่อบงฮวังหงนะครับ ตอนนี้ภรรยาของผมกำลังแปลงร่างเพื่อรักษาชีวิตด้วยพลังเฮือกสุดท้าย หมายความว่าจู่ๆจะไม่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหมคะ หงเหรอ ตัวผมน่ะจะไม่กลับคืนร่างเดิมหากไม่จำเป็นครับ แต่ตอนนี้ผมหวังแค่ให้ภรรยาของผมสามารถกลับสู่ร่างเดิมได้ครับ ขอบอกตามตรงนะคะว่าสัตว์ปีกไม่ใช่งานถนัดของฉัน ฉันเลยไม่แน่ใจวิธีการรักษาที่แน่นอนนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลอื่นดีไหมคะ แต่นอกจากคุณหมอแล้วก็ไม่มีใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเลยนะครับ ผมจะให้ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมเพื่อการรักษาที่จำเป็นครับ เออ ห้องรักษา อึก ฉันนี่บ้าไปแล้ว ทั้งทั้งที่นอกจากเรื่องพื้นฐานแล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสัตว์ปีกอีกเลย แต่ก็ยังจะดันทุรัง แบบนี้มันพวกเห็นแก่เงินชัดๆ ขอบคุณนะครับคุณหมอ ฝากคุณหมอด้วยนะครับ ได้โปรดช่วยภรรยาผมด้วยนะครับ ได้โปรด สิ่งมีชีวิตที่แสนเลอค่าอย่างหงมาก้มหัวขอร้องฉัน ถ้าทำอะไรผิดพลาดมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าเนี่ย บอกเขาไปว่าทำไม่ได้ดีไหมนะ อึก แต่เราก็รับค่าตอบแทนมาแล้ว คงทิ้งสิ่งสวยงามพวกนี้ไปไม่ได้หรอก <laughs> เห็นแค่นี้ก็ปาไปตั้งกี่ล้านวอนแล้วก็ไม่รู้ เอาล่ะ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ต้องทำให้สุดความสามารถ ไม่มี ไม่มีอะไรผิดปกติสักอย่าง ไม่หรือจะเอาเลือดไปตรวจทางเคมีได้แต่ฉันก็ต้องรู้เกณฑ์พื้นฐานของหงซะก่อน ใครรู้ค่าเคมีในเลือดของหงบ้าง โอ้ยโรคในสัตว์ปีก วิธีตรวจโรคในสัตว์ปีก หนึ่ง ชันสูตร สอง เก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อ สาม ตรวจตัวอย่างเนื้อเยื่อ สี่ หนังสือเฉพาะทาง จะไปชันสูตรหงที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเหรอเว้ย เจี๊ยบ อะไรกัน เสียงลูกเจี๊ยบจากไหนเนี่ย นี่มันอย่าบอกนะว่า ไม่หรอกมั้ง
คุณหมอแม่หนูจะตายไหม